ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายนนทวัฒน์เมฆโพนะครับ ชั้นปวช 3 สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้ผมจะมาอธิบายการบวกเลขฐาน2นะครับ ครับผม ตัวนี้คือเลขฐาน10นะครับ ผมจะมาบวกเลขฐาน10ให้ดูนะครับ A คือตัวตั้งนะครับ B คือตัวบวก sum คือผลลัพธ์นะครับ 3บวก9ได้12นะครับ 12ทด1 8บวก2ได้10นะครับ กับตัวทดอีก1เป็น11ทด1นะครับ7บวก1เป็น8นะครับ กับทดอีก1เป็น9นะครับ ครับผม ต่อไปนะครับ นี่คือการบวกเลขฐาน2นะครับ0บวก0ได้0นะครับ0บวก1ได้1นะครับ1บวก0ได้1นะครับ1บวก1ได้0กับตัวทดอีก1นะครับไปนะครับ อันนี้คือตารางความจริงนะครับ A คือตัวตั้ง B คือตัวบวก C คือตัวทด และ S คือผลลัพธ์นะครับ0บวก0ได้0นะครับ ตัวทดได้0นะครับ0บวก1ได้1นะครับ ตัวทดได้0นะครับ1บวก0ได้1นะครับ ตัวทดได้0นะครับ1บวก1ได้0นะครับ ตัวทดได้1นะครับ ต่อไปเรามาดูบล็อกไดอะแกรมกันนะครับ Input มีตัวตั้งคือ A มีตัวบวกคือ B ส่วน Output นะครับ ส่วน Output จะมีผลลัพธ์ แล้วก็ตัวทดแบบ Half Adder นะครับ นี่ครับ ส่วนนี้คือสมการนะครับผม ผมต่อไปนะครับ วงจรจะเป็นยังไงเรามาออกแบบวงจรกันเลยนะครับ แล้วก็ตารางความจริงตารางนี้ด้วยนะครับ เราจะหาค่าใส่ในตาราง K-map ก่อนนะครับผม เราหาใน carry แล้วก็ sum นะครับ ว่าเราจะใช้วงจรอะไร แล้วก็หรือว่าใช้เกตอะไรนะครับ เมื่อเราเอาชุดนี้นะครับ เข้ามาใส่ในตาราง K-map นะครับ ได้ชุดนี้ออกมานะครับ ชุดนี้ออกมานะครับ ครับผมแล้วก็เอา sum นะครับเอาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ไปเขียนลงในตาราง K-map นะครับ นี่ครับเขียนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ก็จะได้แบบนี้นะครับผม เราจะมาดูว่าสมการ2ตัวนี้คือเกตอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับเกตนะครับ นี้นะครับ จะได้เท่ากับ XOR gate นะครับผม sum s เท่ากับ a b bar บวก a b bar นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาเอาเกต2ตัวนี้นะครับ มารวมกันนะครับ เราเอามารวมกันแล้วมันจะได้วงจรนี้ครับ ออกมา นี่คือ block diagram นะครับ Full Adder นะครับ ตัวนี้จะมีตัวทดเข้านะครับ แต่ตัวเมื่อกี้จะไม่มีนะครับ A ครับคือตัวตั้งนะครับ B คือตัวบวก C in คือตัวทดเข้านะครับ Input นะครับ ส่วน Output นะครับ Sum นะครับ คือผลลัพธ์นะครับ Carry ก็คือตัวทดออกนะครับ ส่วนนี่นะครับ ส่วนนี้ก็คือสมการนะครับ นี่ครับสมการผมตรงนี้ก็จะเป็น half adder นะครับ ถ้าเอา2ตัวมารวมกันก็จะเป็น full adder นะครับ ตรง input นะครับ จะมีตัวตั้งและตัวบวกก็คือ A แล้วก็ B นะครับ ส่วน C in ก็คือตัวทดเข้านะครับ ส่วน input ก็จะมีพวกนี้นะครับ เราเอามารวมกัน output ก็จะ output คือ sum นะครับ sum แล้วก็ C out นะครับ ส่วน C in ก็คือผลลัพธ์นะครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นวงจร Full Adder นะครับ ครับผม ในวงจร Full Adder นะครับ ก็จะมีตัวตั้งก็คือ A นะครับ ตัวบวกก็คือ B นะครับ ส่วน C in ก็คือ ตัวทดเข้านะครับ แล้วก็ตรง output นะครับ ตรง output จะมีผลลัพธ์ก็คือ S นะครับ ก็คือ sum นะครับ ส่วน C out ก็คือ นี่ครับ ส่วน C out ครับผม A คือตัวตั้ง B คือตัวบวกนะครับ0บวก0 0บวก0นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้0นะครับ ผลลัพธ์ได้0เพราะว่า ไม่มีตัวทดเข้า แล้วก็ไม่มีตัวทดออกนะครับ ทดเข้าคือ0ทดออกคือ0นะครับ ต่อไปครับ ตัวตั้งคือ0ตัวบวกคือ1นี่ครับ ตัวตั้งคือ0ตัวบวกคือ1ผลลัพธ์จะได้1นะครับ ตรงนี้จะได้1ผลลัพธ์จะได้1นะครับ ไม่มีตัวทดออกนะครับ คือ0นะครับ ครับผมตรงนี้นะครับ ตัวตั้งคือ1ตัวบวกคือ0นี่ครับ A คือ1 B คือ0นะครับ ตัวตั้งคือ1ตัวบวกคือ0ผลลัพธ์จะได้1นะครับ ไม่มีตัวทดออกนะครับ คือ0นะครับ ต่อมานะครับ ตัวตั้งจะเป็น1นะครับ ตัวบวกเป็น1นะครับ นี่ครับผม ตัว A คือ1 B คือ1ตัวทด ผลลัพธ์จะเป็น0นะครับ ส่วนตัวทดออกจะเป็น1นะครับ ตรงนี้เป็น0ตรงนี้เป็น1นะครับ นี่ครับ ผลลัพธ์จะได้0นะครับ ตัวทดออกจะได้1นะครับ ตัวตั้งคือ0ตัวบวกคือ0นะครับ ตัวตั้งคือ0ตัวบวกคือ0แต่ว่ามีตัวทดเข้า1นะครับ ทดเข้า1นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้ ตรงนี้ซัมก็คือ1นะครับ ผลลัพธ์จะได้1นะครับ ตรงนี้นะครับ1แต่ตรงนี้คือ0นะครับ cout คือ0นี่ครับ cout คือ0นะครับ ไปนะครับ ตัวตั้งคือ0ตัวบวกคือ1นะครับตัวตั้งคือ0ตัวบวกคือ1แต่ว่ามีตัวทดเข้า1ผลลัพธ์จะได้0นะครับตรงนี้จะได้0ส่วน ตรง cout จะได้1นะครับ นี่ครับ ผลลัพธ์ได้0 cout ได้1นะครับ ต่อมานะครับ ตัวตั้งคือ1ตัวบวกคือ0นะครับ นี่ครับ a คือ1 b คือ0ทดเข้าคือ1นะครับ นี่ครับ ทดเข้าคือ1ผลลัพธ์จะได้1นะครับตรงนี้ ผลลัพธ์จะได้0นะครับ ได้0แล้วก็ตัวทดออกนะครับจะได้1นะครับ ตรงนี้จะได้1นะครับ นี่ครับ ตัวตั้งคือ1ตัวบวกคือ0ทดเข้าคือ1นะครับ ผลลัพธ์จะได้0นะครับ ทดออก แล้วก็ทดออกนะครับจะได้1นะครับ ครับทดออก cout นะครับ ครับต่อไปครับ ตัวตั้งคือ1นะครับ ตัวบวกคือ1นะครับ a คือ1 b คือ1 c in คือ ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์จะได้1นะครับตรงนี้จะได้1เข้า1ออก1ครับผม นี่ครับ ผลลัพธ์จะได้1นะครับ ตัวทดออกจะได้1นะครับ นี่ครับ a 1 b 1ทดเข้า1ผลลัพธ์จะได้1นะครับ แล้วก็ ทดออกนะครับจะได้1นะครับ ผมในการบวกเลขฐาน2ในวันนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณครับผม